เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม ได้เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ ในซอยทองหล่อบ้านหนองบุ หมู่ สาม ตำบลสามพร้าวค่ะ หลังได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือค่ะ ว่ามีงูหลามขนาดใหญ่มาติดที่ตาข่าย ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะ ก็พบกับนายสุภจิตอายุ ห้าสิบแปด ปีเจ้าของบ้านค่ะ นำอาสากู้ภัยตรวจสอบจุดที่พบงูติดเชือกตาข่ายข้างรั้วบ้าน ซึ่งคาดว่าจะเป็นงูหลามตัวนี้นะคะ จะเลื้อยเข้ามากินไก่ชนที่เลี้ยงเอาไว้ค่ะ ด้านอาสากู้ภัยนะคะ จึงได้ตัดตาข่ายแล้วก็นำงูออกมาค่ะ วัดความยาวได้ สามจุดสอง เมตร ซึ่งก็พบว่ามีบาดแผลที่ถูกเชือกตาข่ายรัด ซึ่งนายสุภจิตนะคะ บอกว่าตนเองนั้นเดินมาหลังบ้านค่ะ เพื่อที่จะให้อาหารไก่ ก่อนที่จะไปยืนฉี่ที่ข้างรั้วนะคะ ระหว่างนั้นค่ะ ก็ได้เหลือบไปเห็นงูขนาดใหญ่ติดอยู่ที่ตาข่าย ตกใจค่ะ จนฉีกรถกางเกง พอตั้งสติได้ จึงวิ่งออกมาหยิบโทรศัพท์โทรขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิให้มาช่วยจับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีไก่ชนที่เลี้ยงไว้หายไป สองถึงสาม ตัวค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของงูตัวนี้ด้วยหรือไม่จากนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำงูใส่ถุงเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
อาจารย์เก่งๆเกียงแล้วครับนี่
อืม
รูดซิบกันสิว่าว่าเพิ่นว่ามักสิโชคดีได้อล่ะครับ
ครับ
มีโชคมีลาภได้เพิ่นว่า
เราพี่จะเสี่ยงดวงบ่
ก็ว่าสิล่องไว้อยู่ครับเพิ่นเห็นเพิ่นวัดเมื่อกี้ที่เพิ่นว่าสามเมตรยี่สิบ <laughs> ก็เลยว่าสิล่องเบิ่งบ่มีโชคโดนแล้ว
อืมครับเลขที่บ้านยังครับ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองแปดครับผมหนึ่งสองแปดทับสิบสี่
อืม
ครับทางนั้นไก่ผมหายอยู่สองสามตัวครับ
อืม
ไก่ตัวขนาด
ใกล้หน่อยบ่หรือใกล้เนี่ย
ขนาดกานี่นะครับ ตัวประมาณกานี่แหละหายก็สงสัยโยนไปอย่างที่หาย
อืม
ผมก็สังเกตเบิ่งอยู่แต่ก็บ่เห็นเพิ่งมาเห็นมื้อเนี่ยครับบ่รู้ว่าสิเป็นเพิ่นบ่ ไก่ ไก่ผม ซื้อมาทำสายพันธุ์กับประมาณร้อยสองร้อยเนี่ยครับ
ประมาณประมาณสองร้อยตัว
ครับผม
ส่วนมากเป็นใกล้อย่างครับ